สวัสดีนะทุกท่าน ลง เอาข้าวให้แม่นะทุกท่าน เอาข้าวเอาปลาให้แม่กิน มีข้าวแล้วก็มีปลาหมึกนะพี่น้องเอ้ย เมื่อวานเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าแม่กินอะไรท้องเสียนะ อาจจะเป็นนมจืดที่ผมให้กินหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ก็ให้กินอันนี้นะฮะทุกท่าน แล้วก็ปลาหมึกนะฮะ สองอย่างจะได้กินยา หลบจากบันไดนะ
ยายไปเข้าห้องน้ำ
ยายไปเข้าห้องน้ำเหรอ เออ ได้พยุงยายไปเปล่าเมื่อกี้นี่
ยายเดินลงเอง
ได้ยายเดินลงเองเหรอ โอเคนะ นะ ไปแจ้ปลาหมึกไหน เพื่อเอามุดน้ำเกลือ เพื่อเอามุดที่มุงบันใหม่เนี่ย เอามุดน้ำเกลือจะหน่อยเนี่ย มันจะมีแรง เพื่อเอามุดจะมุดชั่วโมงเนี่ยนะ ก็นั่นนะกรอบนะ เพื่อเนาะ จะหน่อยเนาะ เพื่อเอามุดน้ำเกลือไว้ไอเดีย นมในสเปียวงวดบินอัน คือเกรอยู่มันนมกันเลยดูไป นมจืด ทำมาปะ ปะอะ ก็แปลเปะเอามุดน้ำเกลือ เอ้า อาจจะได้มีแรง
Ya tom sil khok ke ngoi tom on buh buh ak ke. Tom sil wa, te cheo wa.
Ya sepi pisan cia lah cia teman
เซ็งไปจิบบืนเนาะ จิตอึดเลย อย่าดิน เดียพระ โอ้ไปเรื่องไอเด็กที่เลยใจ ไปได้นะเนาะเม็ดนะเนาะ ดอกกันเนาะ ลดน้ำมูกในแกที่ไหน มันยะ เรา มาที่ตัวสีกลอกอ่ะ ไม่สีกลอก
ตอนข้าวยัง
รถ เดี๋ยวเราไปแกะดูเดี๋ยว
ฮะ
นี่
เอาข้าวแล้ว
เนาะเราบอกว่า อืมแบบว่ามุดน้ำเกลือก็ว่าจะน้อยนะ บ่ แล้วจะเดี๋ยวมุดว่าเป็นนมนะกันนะ ใบก็คืองวดนม มันจะเรียเดี๋ยว มันจะมีเรื่อง มันเด้อ
เอาไปเลยยังโจนมาไปตั้งรวงไงเลย กินยายัง
ฮะ
กินยาแก้ยัง
ยัง
เดี๋ยวคิดนะฮะ
ยาแก้ไข้กินยัง นี่ไปไหนไปวัด
ฮะ เจ๊ ไม่ดังแล้ว เกิดแรงนะ
เออเรียนต้น
มันบ่มีเรียงนี่ ดีมาก นี่ละตะกี้ละจิบ จิบอีก เรื่อยๆจิบจิบไปเรื่อยๆนะ ดะอะไรไปจินะ อ๋อยอ